ไม่เงยต้องทำทางเดินไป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 
จับไปจิ้นก่อนไหม
มีอันนั้นไหม
อะไรมีอะไรลูกดอกอ่ะ
เออลูกดอก
ดอกไม่มีอ่ะ ครับเลย
ลูกดอก
ลูกดอกฟุ้งๆอะนะ
เหี้ย ไม่กูมีอยู่
กี่ดอก
หลายดูหลายเลยอะ
เท่าไหร่ล่ะหลายอะหลายอะเท่าไหร่ขอแน่ชัดได้ปะ
76 64 64
พอไหมมึงคิดว่า2ตัว
ไม่
เดี๋ยวคราฟลูกธนูเพิ่มก่อน
เฮ้ย กูว่าพอกูว่าพอกูว่าพอ
เออยังไงมันก็ต้องคราฟไปแล้วลูกธนู
กูว่าพอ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 
มันต้องคราฟไปแล้วลูกธนูหรู คำสัก100 ดอก ครับไปลูกธนูคราฟเร็วไม่เป็นไร
ขาดหนังกับไฟเบอร์ หนังกับฟาง ไม่มีหนังเลย
ธนู หนังที่บ้านมีลูกพี่ มี3เขาปะเนี่ย
ไม่มีเนี่ยกูต้องการสามเขาอยู่เนาะพวกกูจะจับสามเขาก่อนด้วยซ้ำ
จับดีทั้งนั้นอะ
ไม่เจอเลย
ก็ได้ลูกดอกยาสลบมาแค่39 ดอก
เฮ้ยมึงทำไอ้นู้ยัง
เอ้ย39 ดอกเลยได้มา3 ดอกไอ้เหี้ย39 ดอกว่ะ ได้มา3 ดอกไอ้เหี้ยกูท้อเลย ทำอะไร
ทำที่ไอเนี่ย ที่มองดูสัตว์
ยังเออลืมเลย กล้องส่อง กล้องส่องทางไกลอยู่ไหน ใช้หนังกับไม้พอ เอาไอ้ที่นี่จิกหนัง
เออมานึงกูครับเครื่องช่วยชีวิตกูก่อน
ไหนร่มชูชีพอะ
เดี๋ยวกู เออเดี๋ยวกูตายอีก
เร็วๆเอาหนังใส่มาเร็วๆเร็วๆ
ใส่แล้วใส่แล้ว
โอเคครับแล้ว2 อัน อาเจนน่ะนะ
โอ้ยเฮียเจนเออมาแล้วกูรอมาแล้ว
มันไม่มีลูกดอกเลย
กูมี
มันจิกตายก็แต่เดี๋ยวสเตโกมึง
ไม่เนี่ยมึงมายืนเร็วมายืน
ไม่เหรอเออจับก่อนก็ได้ไหน
มีกูมี
บินฉีกออกไปบินฉีกออกไป
เอาหรือว่า มึงจะทำคลิป
เพราะนี่แหละคลิปจากอาเจนนี่ไง
เออจัดไปเลยคลิปจับไปเจน
เออนี่ไงจากอาเจน
เฮ้ยมันฉลาดจังวะ
เอาดิยิงดิ
เลือดนกมึงเท่าไหร่
เยอะยิงไว้
ได้เลยเพื่อน เฮ้ยได้อยู่ ขอเน้นๆที่หัว
หัวมันนะ
ขอเน้นๆที่หัว
หัวมันนะไม่เอาหัวกูนะ
เฮ้ย ตัวนี้ตาบอดไม่เป็นไรนะเวลอะไรวะ
เวล 159
สอง ได้อยู่ได้ปะ ก็ได้นะ
ได้สีดำขาวด้วยสวยหัวแดง นกกรงหัวจุก
เออถ้าคงจุก
นี่ละ
เฮ้ยเฮ้ยออกเลย ปล่อยเลยปล่อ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 ยโดนนัดหนึ่งปล่อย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 คนนัดคนนัดเมากระสุน เมากระสุนเมากระสุน
กูมีอยู่นัดหนึ่งกูมีอยู่นัดหนึ่งเดี๋ยวเขาให้
เออ
นัดสุดท้าย ขอคมคม
อยู่ไหน
นี่ไง
กูไม่เจอ
นี่ไง บินอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เห็นเห็นเห็นปล่อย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 อย่าตามอย่าตามอย่าตามปล่อยปล่อยปล่อย ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ยังไม่ลงหรอก ถ้าลงก็ลงไปสลบแค่นั้นเอง
ตามตามตามพอแล้วพอแล้วพอแล้วหยุดหยุดหยุด
เออมันไปที่น้ำอ่ะ ลงยิงดิลงยิงดิบินตามอ่ะลงยิงดิ
ลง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 
ยิงเลย เออ
โดนไหม
ยิงเลยตรงนั้นไม่ตายยิงเลยตามยิงเลยสรุปแล้ว
ลงลงลง
เนื้อน่องเนื้อน่องกูไม่มีอีกเนื้อน่องอยู่ที่บ้าน
กูมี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 เอา
ใส่ดิเอามากูใส่เองกูคือผู้ทำคลิปเพราะนั้นกูต้องใส่
โอเค
ไปในนก มา เป็นคลิปจับอาเจนที่ว่าเร็วน่ะเร็วเร็วมาก
เออเร็วมากเลย
โอเครู้เรื่อง จับอาเจนแถมปากแหลมดีกว่า
เออ
ในปากแหลมว่ะปากแหลม
แถมแถม แถมไปเรื่อยเปื่อย
แถมแล้วเมื่อกี้ตั้งแต่ไทกี้แล้ว ตั้งแต่ไทซิเลท็อปแล้ว แล้วก็นี่ไงจับอาเจนทวิตตัวแรกแล้วเดี๋ยวก็อีกตัวหนึ่ง
เออก็อีกตัวนึงก็จบละ
ใช่ แต่กูหาสีสวยๆก่อนปากแหลม
เออปากแหลมเดี๋ยวกูค่อยหา
เฮ้ยซุปเปอร์แมงกะพรุนนึงไงนั่นน่ะ
โคตรใหญ่
เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย ใช่ไหมน่ะซุปเปอร์แมงกะพรุนเหรอ ที่เล็กเวลอะไรเอ่ยที่เล็กเวล46ที่เล็กเวลโคตรกาก
ฆ่าเลยฆ่าเลย เฮ้ยสีสวยสีสวย
นี่ สีสวยเลย
ที่กูสีสวยสวยมาก
อะไรที่เล็กอ่ะ
ไอ ปากแหลมปากแหลมเวล143
ใช่เหรอเดี๋ยวกูขอแดกที่เล็กก่อน ตายละ ได้ขาอะไรมาไม่รู้ เบอร์รี่ดำเก็บไว้ ขาดแคลนอยู่เอ้ยไม่ขาดแคลนแล้วเบอร์รี่ดำ
มาเลยเนี่ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วมา
ตื่นแล้วเหรอเจนทวิตนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรตื่นนะ ไทกี้เหรอ
ไอ้อะไรสามเขาสามเขาสามเขาเออ
คลิปจับเจนด้วยแถมสามเขา นี่ไงตัวแดงนี่ใช่ปะ
เออเนี่ยตัวบนกูอะ
ไทกี้ไทกี้เอาอยู่ในนกลงเก็บเลย
ไปเลย
ในนู่นนะสเตโกตื่นยังเนี่ยเอ้ยสเตโกตื่นช้าจังอ่ะสเตโก
เวลเยอะเวลเยอะ
80%ละ ไม่เป็นไรสเตโกไม่ได้ดู
100 กว่า
กูมาดูARGENTAVISก่อน ดูARGENTAVISก่อน อาเจนกินยังเนี่ยยังไม่กินเลย เอ้ยปากแหลมกูอยู่ไหนเนี่ย ปากแหลมอยู่ไหนอ่ะปากแหลมกู ปากแหลมกูไม่มีเลยอ่ะ
มีเคียวไหมเพื่อนเคียวเคียวคราฟหรือยัง
ไม่ได้ทำอ่ะ ไม่ได้ทำไว้
ตอนนี้แม่งเหลือแล้ว
ปากแหลมสีสวยๆไปไหนหมดวะ
มีแต่ฟางเว้ย
เฮ้ยปากแหลมสีสวยๆไปไหนหมดเนี่ย ที่หายไปไหนแล้ววะ
มีแต่ฟางเว้ย
ปักแรมที่สวยนี่ไงบินอยู่รีบลงดีหนู สองตัวเลย ตัวบนสวยกว่าเอาตัวบนดีกว่า
เหี้ย
เฮ้ยตัวบนนี่มันมอดนี่หว่า ตัวบนมอดอ่ะ143นี่
ตัวล่างก็มัด
ปักแรมไฟวะเนี่ย ไม่มอดตัวล่างไม่มอด ปักแรมไฟวะเนี่ยเฮ้ย ไหนวะ288เพศผู้เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนู้นมันดูทรงแล้วโหดเกิน
ไอ้เหี้ย ดีวะเนี่ยกูพาลงน้ำดีวะเนี่ย
อย่า
เฮ้ยน้ำไม่ลึกมันก็ยังโดนอ่ะ
เฮ้ยมันลงแล้วอ่ะ ลงดิจะลงก็ลง คลิปอาเจน
เออเคียวกู หาเคียวก่อน ยังไม่เรียนรู้สึก เครียวเพื่อนเครียว เคียวแป๊บนึงนะ ขอดูแป๊บนึง
นั่นไหนมันไม่ลงให้กูอ่ะเพื่อน ยังไงลงแล้วไอ้เหี้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว แง้มไปหนึ่งอัน กูลงให้ประมาณ4 ที
เคียวเพื่อน
อีกทีหนึ่งน่าจะเต็ม เอ้ยแม่งวิ่งซะก่อนไอ้เหี้ยมึงโอ้ มันบินซะก่อนนะเบเดียมันบินซะแล้ว
เจอเคียวแล้ว ทำใจเพื่อนทำใจเพื่อนเอ้ยเคียวอยู่ไหน
มันบินซะแล้วมันบินซะแล้ว กูต้องรอมันลงอีกเฮ้ยเอ้ย
เคียวนี่อาวุธใช่ไหม
เรียบ
เอ้ยมาแบ่งไอ้นี่ก่อนมา
อะไรลูกดอกเหรอ
เออลูกดอก
ใจนกเลย
แล้วมันจะตีมั้งวะเนี่ย ไอ้อาเจนอะ ไปหา
หาอะไรหาคนเหรอ
อาเจนหรือหาคน
ไม่รู้เลยถ้าหาคนกูพาตัวอื่นดีกว่า
หาเจน
หาอะไรตกลง
เจนเจนก็อยู่ที่หาคนเนี่ย
จะไปจับจากนู้นมาเลยเหรอ
เอ้า ไม่รู้ว่าหาแถวนี้ไม่เจอเลยว่ะเอ้ยหาแถวนี้เจออยู่
กูดูทรงเดี๋ยวกูนั่งน่าจะปิด stream ละ แต่ทำงานก่อนดีกว่าไอ้เหี้ย ไม่ว่าต้องส่งพรุ่งนี้อีก
นี่กูเจอเจนแล้ว
เอาเจนตัวนี้ก่อน ติดส
เออมึง ต้องส่งพรุ่งนี้เหรอวะ
เดี๋ยวในคาบด้วยเฮ้ย
อ๋อก็บอก
งงเลย เหี้ยแถวนี้เหล็กโคตรเยอะเพิ่งเห็นเนี่ย
เนี่ยมาเอาเลยตัวเนี้ยสวยด้วยสีดำ
เอาเรื่อง
ส
กูจิกไทกี้อยู่ ไหนอยู่แถวไหนวะเนี่ย
บินตรงขึ้นมาเลย
นี่ไง นี่ก็เฮียแล้วไอ้ยากูเห็นตัวมึงลอยฟ้า
เจอมอน ไอ้เหี้ยละ
กูเจอตัวอะไรไฟไม่รู้พ่นไฟอยู่เนี่ย
ไม่รู้อะแต่สีดำอะคือกูอยากได้สีขาวแต่กูก็สีดำก็ได้อยู่ ค่อยว่ากันใหม่เอาไปก่อน มึงอยู่ไหนเนี่ยตรงเนี่ยทางบ้านแล้วตรงขึ้นมาเลยอะไหนว่ากูไปรับหน้าบ้านกูอยู่หน้าบ้านอะ
กูอยู่ที่เราจริงไอจินถลบอ่ะ
ยังไงมึงวิ่งบินขึ้นตรงมาเลยเนี่ย
เนี่ยเจอแล้วเจอเห็นมึงละ
เนี่ย มี
โอ้โห มังกร
เออมึงเห็นมังกรไหมล่ะถูกล่อมาก่อนอันตรายว่ะ เอ้ามันหนีกูเฉยเลย
โอ้โหสไปโน2ตัวสไปโนมอสด้วย1สไปโนธรรมดาเวล300อ่ะ
เฮ้ยมันตามกูแล้วไปที่อื่นที่อื่น